1 ปีผ่านไปก็ถึงเวลาที่ minecon Live จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่ดิปีนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็น MinecraftLive ซึ่งเป็นงานที่พวกเราชาว Minecraft รู้กันดีอยู่แล้วว่ามันจะมีอะไรใหม่ๆที่ทาง Mojang เอามานำเสนอให้พวกเราดูกัน ซึ่งถ้านับตั้งแต่ minecon ปี 2010 เนี่ย ตอนนี้นะครับ MinecraftLive ปี 2020 เนี่ยก็ถือว่าเป็นการจัดครั้งที่ 10 ของ Minecraft แล้วนะครับ และอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้ ถ้าเกิดเราไม่ช่วยกันใส่หน้ากากแล้วโควิด -19 ฆ่าคนหมดโลกอะไรอย่างนี้นะครับ โดยแน่นอนที่สุดว่ากิจกรรมที่น่าจะเป็นไฮไลท์ที่สุดของงานนี้ก็คือการโหวตนั่นเองนะครับ โดยปีนี้นะฮะเราไม่ได้โหวต biome อีกแล้วนะครับ เหมือน 2 ปีที่ผ่านมานะครับ จะกลับไปเป็นการโหวตม็อบใหม่ที่จะเข้ามาในเกมนะครับผม ซึ่งคร่าวๆก็จะมี 3 ตัวให้เลือกนะฮะ นั่นก็คือ 1 ก็คือมูบรูมนะครับ เป็นวัวสีเหลืองที่มีดอกไม้ติดหัวอยู่ แล้วก็มีผึ้งบินตามอะไรประมาณนั้นนะครับ อันที่ 2 คือ ICOLoger Isologer ECOLoger ใครอ่านออกคอมเมนต์ด้านล่างทีนะครับ ซึ่งเป็น Illager ที่เสกน้ำแข็งมาปาใส่เรา อาศัยอยู่บนภูเขาน้ำแข็งอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ และสุดท้ายก็คือ Glow Squid นะครับ เป็นปลาหมึกเรืองแสงนะฮะ และดูเหมือนว่าจะมีความสามารถในการสะกดจิตเรายังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยทาง Mojang ก็ได้อัพคลิปเกี่ยวกับรายละเอียดขึ้นมาให้ดูแล้ว บนช่อง YouTube ของ Minecraft นั่นเองนะครับ แต่จะมีใครไหมที่รู้ว่าจริงๆ แล้วเนี่ย 3 ตัวเนี้ย Mojang เคยทำมาก่อนนะ ผมหมายถึงว่าตัว Moobloom กับ Glow Squid เนี่ย เป็นม็อบที่มาจากเกม Minecraft Earth นะครับ และส่วนของ Iceologer เนี่ย เป็นม็อบที่มาจาก Minecraft Dungeon นะฮะ ทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่เป็นการวางแผนเอาไว้ของทาง Mojang นะฮะ ที่ได้มีการประกาศในงาน Minecraft Creator Summit เมื่อปี 2019 นะครับ ว่าได้มีการวางแผนระยะยาวเอาไว้ว่าจะมีการอัปเดตของ Minecraft ออกมาเรื่อยๆ เพื่อให้เกมอยู่ต่อได้เป็น 10 ปี และนี่น่าจะเป็นหนึ่งในส่วนของแผนงานนั้นนะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ แล้วก็ผมมั่นใจได้เลยว่าในอีก 10 ปีเนี่ยเราจะได้เห็นการอัปเดต biome และการเพิ่มม็อบต่างๆ เข้ามาในเกม ไม่ว่าจะเป็นม็อบจาก Minecraft Earth หรือม็อบจากเกม Minecraft Dungeon นะฮะ ซึ่งมีเป็น 10 10 ตัว และเป็นไปได้ว่าในอนาคตจะมี DLC เพิ่มออกมาอีก ที่จะสามารถนำมาโหวตเพื่อเพิ่มเข้ามาในตัวเกมหลักได้สำหรับปีนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจจะมาร่วมโหวตม็อบ 3 ตัวที่ว่ามานี้ก็สามารถมาร่วมโหวตได้ใน Minecraft Live ซึ่งเขาจะ on air ใน YouTube ช่อง Minecraft Official นะฮะวันเสาร์ที่ 3 ตุลาคมนี้นะครับ เวลาในประเทศไทยน่าจะเป็นตอน 4 ทุ่มครึ่งนะฮะ ก็เขาอาจจะโหวตกันในโพ ของ Twitter นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ไปสมัคร Account Twitter เอาไว้ถ้าอยากมีส่วนร่วมในการโหวตนะครับ และนอกจากการโหวตม็อบแล้วยังมีประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจที่ Mojang ยังติดค้างพวกเราไว้อยู่และอาจจะเอามาเล่าให้ฟังในงานครั้งนี้ก็เป็นได้นะครับ หลายๆอันเลย ก็ถ้าใครสนใจก็ขอให้ติดตามดูนะครับ และถ้าใครอยากติดตามข่าวสารเกี่ยวกับงาน Minecraft Live ในครั้งนี้นะครับ ในภาษาไทยก็ไปดูได้ที่เพจ Minecraft TH นะครับ และเดี๋ยวจะมีไลฟ์เป็นภาษาไทยเพื่อแปลงาน Minecraft Live นี้อีกทีหนึ่งด้วยในเพจ Minecraft TH และถ้าใครอยากสัมผัสม็อบทั้ง 3 ตัวก่อนที่จะเริ่มโหวตแล้วก็ลุงเบสแกได้เขียน mod สำหรับม็อบ 3 ตัวนี้เอาไว้แล้วนะครับ ตามข้อมูลที่ลุงเบสแกได้รับมาในช่วงแรกเนาะก็ไปโหลดมาลองเล่นดูได้นะครับ จะได้รู้ว่าทั้ง 3 ตัวนี้น่าจะเป็นประมาณไหนเนาะ สุดท้ายจริงๆแหละ Minecraft ไปโผล่ในเกม Super Smash ด้วยแหละ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ และถ้าอยากดูต่อแล้วก็คลิปใหม่กดทางด้านซ้าย ส่วน playlist กดทางด้านขวาเลย แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ